เป็นไงท่านพระครูฟังเทศวันนี้
ครับผม
ถึงใจไหมวันนี้
ใช่ครับ
ฮะ
ครับ
ถึงใจ ก็เทศของว่าจับใจก็ถึงใจ เอาหนักบ้าง แล้วอัศจรรย์ธรรมของพระพุทธเจ้านะ ท่านสอนไว้ตรงไหนตรงไหนแม่ ไม่มีปัญหาอะไรเลยมันเป็นปัญหากับตัวกิเลสเนี่ยมันไม่ให้รู้ไม่ให้เข้าใจไม่ให้ซึ้งอ่ะ มันไปเที่ยวปิดไปหมดเลยนะ จะออกช่องไหนมันก็ไปอุด ช่องไว้เสีย
ก็ผมขอโอกาสกราบเรียนพระเดชพระคุณ อาจารย์สักเล็กน้อยได้ไหมครับผม
อ๋อว่าเนี่ย
ผมเห็นว่าพระเดชพระคุณอาจารย์เหนื่อย เกี่ยวกับการปฏิบัติของผมเองครับ มันติดขัดอยู่บางทีอาจจะ หลงผิดไปอย่างที่พระเดชพระคุณอาจารย์ เทศวันนี้ก็ได้ แต่ผมปฏิบัติมาก็นานในขณะนั้น สมาธิยังไม่ มันยังไม่มั่นคงครับ พอที่จะจิต สงบได้เล็กๆน้อยๆก็เลยมาพิจารณาธรรมะ ก็รู้สึกว่าพิจารณามาหลายเป็นสิบสิบปีแล้วครับผม ก็พิจารณาธรรมะ ก็แยกแยะ อย่างที่เป็นเด็กพระคุณอาจารย์ เทศวันนี้จนหมด รู้ สังขารนี้เป็นปฏิกูลเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตา แยกทั้งข้างนอกข้างในแยกทั้งหมด จนเห็นนะครับ ทีนี้เมื่อได้ทำอย่างนี้แล้ว ต่อมาเมื่อกระผมได้มาที่นี่ มาได้ความรู้เรื่องสมาธิ ดังที่กระผมได้กราบเรียนท่านเดชพระคุณอาจารย์ไปแล้ว เอาชนะสมาธิเอาชนะเวทนาที่เกิดขึ้นมาได้
ไม่ไม่ไม่ว่าไง
ซึ่ง
เอาอะไร
คือกระผม พอที่จะ เวลานั่งสมาธิพอที่จะทำให้จิตมัน สงบลงไปได้ครับหลายๆชั่วโมงอย่างเวลานี้กระผมปฏิบัติอยู่ก็ เที่ยงเที่ยงคืนครึ่งจนกระทั่งสว่าง ก็ มีเวลาพักผ่อนตามธรรมดาพูดกันตามความเป็นจริงแล้วก็อยู่ในราวสักสี่ชั่วโมง จาก หัวค่ำถึงสามทุ่ม นอนจากสามทุ่มถึงเที่ยงครึ่ง แล้วผมก็ตื่นแล้วก็ปฏิบัติสว่างทุกๆเวลา ทีนี้ในขณะที่ผมได้สมาธิ การพิจารณาที่เป็นผ่านผ่านมา ยกขึ้นมาพิจารณาแล้วก็รู้สึกว่ามัน มัน พอยกขึ้นมามันก็รู้แล้วในจิตใจมันว่าอย่างนั้นรู้แล้วรู้อะไรหมดแล้วมันไม่พิสดารเหมือนอย่างครั้งที่เรายังไม่รู้ครับ ผมจึงเอาสมาธินี้ นั่งเป็นประจำอยู่ปัจจุบันนี้ แล้วก็พิจารณาธรรมะในขณะที่เดินจงกรมบ้าง ในขณะที่ อริยบทอริยบทนะครับผมเอาสติจับอยู่ในอริยบท นี่แหละครับผมผมทำอย่างนี้
จิตใจก็สงบดีอยู่ตามปกติก็สงบ
สงบดีครับผม
อืมก็นั่นก็เป็นผลอยู่แล้วนั่น ว่าเราทำมาเท่าไหร่มันมันไม่ก้าวหน้าจะให้มันก้าวไปไหน มันก็สงบสงบของมันอยู่แล้วนั่น มันก็ก้าวอยู่ในความสงบของมันนั่นแหละ มันก็ได้ผลอย่างนั้น มันก็ได้ผลอยู่แล้วนั่น
ก็รู้สึกว่า สตินี่ยังไม่ค่อยจะเข้มแข็งครับผม
ไม่ก็เข้มแข็งมันไป ก็เหมือนเด็กฝึกหัด นั่งฝึกหัดเดินนั่นแหละ เมื่อรับการบำรุงอยู่เสมอมันก็ค่อยแข็งแรงเอง มีสติของมันกันนะ
ก็เป็นอันว่ากับผมปฏิบัติให้ผิดนะครับผม
หืม
อย่างที่ผมนั่งสมาธิ ตลอดคืนตลอดคืนผมไม่ได้ใช้พิจารณาเลย ถ้ายกธรรมะพิจารณาขึ้นมาทีไรก็ มัน มันบอกว่ารู้แล้ว มันจะหลงผิดไปนะครับผม จะกิเลสจะพาไปครับพี่
อันนี้ ถ้าถ้าเจ้าของรู้ในเจ้าของเองคำรู้แล้วมันก็รู้แล้วจริงๆ
ครับผม
ถ้าว่ามันเป็นความหลอกมันก็ไม่น่าจะแน่ใจอยู่ตลอดแน่
ผม ผมพิจารณาหมดเลยครับ
ถ้ารู้แล้วงั้นพวกอาการของจิตมันรู้แล้วยังก็พิจารณาเข้าไปสิ อาการของจิตที่ผมพูดกับพี่นี่
ครับผม
พวกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย มันรู้นะเรื่องของกายมันรู้ชัดจริงๆนะเรื่อง เรื่องการภาคปฏิบัติเนี่ย มันเป็นสันทิฏฐิโกจริงๆไม่มีใครบอก มันก็ไม่ได้สงสัย เพราะฉะนั้นผมกล้าพูดว่าแม้ว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ต่อหน้านี่ก็ไม่ได้ประมาทนะเจ้าก็จะถามท่านทำไมก็มันความจริงอันเดียวกันนั่น ถ้ายกตัวอย่างเช่นพระนตราภิกขุ ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า กำลังจะขึ้นไปทูลถามธรรมะ พอดีฝนตก ก็เลยยืน อยู่ใต้ถุนพระคันธกุฎี ฝนตกมานั่นท่านพิจารณาธรรมทำขั้นละเอียดมากเลยนะนะเนี่ยมันก็เข้าใจกันทันทีเลย ฝนตกลงมาก็ ฝนจากชายคาน้ำฝนจากชายคา ตกลงมาก็มาถูกน้ำที่อยู่ข้างล่างก็ตั้งเป็นตาเป็นต่ำขึ้นมาเป็นฟองขึ้นมาแล้วดับไปตั้งขึ้นมาดับไปพอกระทบกันก็ตั้งขึ้นมาแล้วดับไปท่านก็ดูนี่ท่านก็เทียบกับภายในก็คือเรื่องของสังขาร มันปรุงแยบแล้วดับไปปรุงแยบไว้มีเสียงกระทบพับเช่นอย่างเสียงภายนอกก็เหมือนอย่างน้ำตกมาถูกนี่ แล้วมันก็ดับไปไม่ว่าอะไรอะไรมาผ่านทางหูทางตาจมูกลิ้นกายพอพอรู้แยบแยบรับทราบรับทราบก็ดับไปดับไปดับไปแล้วก็ไปอยู่สภาพเดิมของมันของมัน ท่านเทียบ แล้วท่านก็รู้ตรงนั้นเสียอ๋อมันไม่มีอะไรมันมีเท่านี้เนี่ยท่านก็รู้นั่นแต่พอรู้แล้ว เมื่อฝนตกหยุดท่านเลยกลับกุฏิ ไม่ไปทูลถามพระพุทธเจ้าเลย ฟังดิ ทั้งทั้งที่เตรียมจะทูลถามไปแล้วก็จะถามปัญหาจุดนี้ พอไปก็ฝนเทศได้ฟังใช่ นั่นแหละธรรมจะมีทุกแห่งทุกหนสติปัญญามีจับได้หมดนะ เพราะฉะนั้นพูดอย่างนั้นแต่ในปริยัติท่านพูดไม่ได้ละเอียดละอออะไรมากนะเมื่อไปเห็นฝนตกแล้วพิจารณาดูฟองน้ำกับ น้ำฝนที่มันกระทบกันนั่นแหละท่านเลย เลยบรรลุธรรมเสียว่างั้น แต่ทีนี้เราก็ปฏิบัติอยู่แล้วเคยปฏิบัติอยู่แล้วด้วยพอพูดงั้นมันก็เข้าถึงกันปุ๊บทันทีเลย ถึงว่า สิ่งนั้นมากระทบสิ่งนี้มากระทบอะไรมากระทบก็ตามมันก็สักแต่ว่ารู้รู้ทีนี้อาการของจิตที่เกิดขึ้นโดยลำพังตัวเองที่ไม่มีอะไรมากระทบก็ตามมันก็เกิดขึ้นมันก็ดับไปของมันของมันมันก็มีเท่านั้น นั่นเป็นของมันอยู่อย่างนี้จะเอาสาระอะไรกลับมาพูดง่ายๆมันก็มารู้นี่เสีย รู้เข้าไปถึงรากฐานของมัน แล้วก็บรรลุธรรมนะ ท่านกลับไปเสียไม่ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า วันเราเวลาเราเรียนมันก็เรียนไปงั้นแหละมันไม่ได้คิด เวลาปัจจุบันนี้โอ้ยมันท้ามาหมดแล้วธรรมะที่ไหนไหนเรียนมามากน้อย แล้วท่านอะไรท่านมานะหรืออะไร ที่จะไปถามธรรมะเมื่อวานเนี่ยถามมาที่วันนี้เป็นยังไงให้หมู่เพื่อนมาฟังบ้างสิ แต่อูกินคนเดียวไง จะให้ผมกินด้วยผมไม่กินนะอ่ะมาว่ามาสิ วันนี้มีโอกาสที่จะพูดนะ มันเป็นยังไง
ขอกราบครับผม คือระหว่างเมื่อก่อนเข้าพรรษาประมาณสองอาทิตย์ครับผม
ฮะมาช้าๆหน่อยบอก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 หูผมไม่ใช่หูกระต่ายมามันหูคนเนี่ย
เมื่อเวลาก่อนเข้าพรรษาประมาณสองอาทิตย์ครับผม
เวลาคน
มีความรู้สึกอยากจะกราบให้หลวงอาจารย์ทั้งวันทั้งคืนครับผม ถึงจะเป็นแบบนั้นครับผม
เป็นแบบไหน
อยากกราบพ่อแม่อาจารย์ครับวันนั้นคือครับผม มันเป็นมาตั้งไม่ต่ำกว่า
แล้วทีนี้มันมันก็ไปรู้เสียงั้นเหรอ
อันนี้ก่อนนั้นผมมาพิจารณาทำอยู่สองบทครับผม
บท
ตอนนี้ว่ามันพิจารณา
บทไหนก็บทไหนว่าที่
ธรรมะสติสุขังเสติครับผมความพิจารณาผมก็ตีออกไปทีครับ ว่าเมื่อทุกไม่เที่ยงสุขไม่เที่ยง เมื่อมีธรรมจะสุข ก็อย่างผมว่าพิจารณาอยู่สามวัน สามคืนครับผมตรงมาลงตรงเหตุตรงผลพวกผม ว่าทำขั้น สุขตามตามขั้นของธรรมครับผม
หืม ท่านมันไม่สำเร็จมาหลายหนแล้วนี่ มันมักจะเป็นนะ เดี๋ยวจะเป็น กรรมฐานนกหวีดเนี่ยอย่างที่ผมเคยพูด ใช้ความน่าข้อสิคำพูดคำจาอะไรมันไม่น่าพูดพูดออกมาทำไม กับใครก็ตาม ดูให้เจ้าของมันชัดเจนเมื่อมันชัดเจนแล้วความอยากพูดไม่มี นอกจากเหตุผลที่ควรจะพูดหนักเบามากน้อยมันก็พูดไปตามหนักตามเบาตามมากตามน้อยรู้สึก เอาออกหมดทั้งพุงนี่ก็ออกได้ เมื่อเหตุผลมันพร้อมที่จะเป็นอย่างนั้นแต่เหตุผลไม่พร้อมมันก็เหมือนไม่มี นั่นแหละการรู้ธรรมการเห็นธรรมการอยู่ด้วยธรรมไม่ได้อยู่ด้วยกิเลสถ้าอยู่ด้วยกิเลสมันอยากมันหิวมันโหย ให้เพิ่งทราบว่านั่นแหละตัวภัยเนี่ย มันเคยเป็น เรื่องจิตมันมันถึงกันคือมันอัศจรรย์เจ้าของอะไรในขั้นนั้นเนี่ย เป็นขั้นขั้นมันก็อยากจะพูดให้ต่อหมู่ต่อเพื่อนฟังอะไรนะ อย่างนี้ผมนี่มัน มันก็จะเป็นอยู่ในนิสัยของเนี่ย มันก็ว่านิสัยก็ดีกว่า มันไม่ได้พูดง่ายๆนะว่างั้นเลยนะ อยู่กับหมู่กับเพื่อนมากขนาดไหนผมไม่ได้พูดในเรื่องของผมเฉยเหมือนไม่มีถ้าขึ้นหาพ่อแม่ครูอาจารย์แล้วมีเท่าไหร่มันออกของมันผึงผึงผึงเลยเลยนะ พอลงมาแล้วหายเงียบเหมือนไม่มี ให้เรามีคนที่ได้ยินได้ฟังเรื่องของผมเวลาโต้กับพ่อแม่ครูอาจารย์หนักๆบางทีคือมันไม่ลงกันในเหตุผลมันลงไม่ได้มันก็ต้องถกกันนะเพราะถกด้วยเพื่อความรู้ความเข้าใจไม่ได้ถกด้วยทิฏฐิมานะนี่นะ เราจะพูดตาม บรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายไม่มีใครที่จะดื้อยิ่งกว่าผมนะกับพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น หาถกกันจนเสียงลั่นอย่างนี้ของคืนไม่เด็ก มันพาแตกมาทั้งวัด บางครั้งเป็นอย่างนั้นกลางวันก็เหมือนกันบางทีแอบมาข้างหลังกุฏิ เราขึ้นไปสองต่อสองเท่านั้นแหละเวลามีสองสามสี่คนไปแล้วผมไม่พูดหรอก เพราะท่านก็รู้ด้วยนะ รู้นิสัยเราด้วยเพราะมี ท่านไม่ถามมาถามผม ถ้ามีสองสามองค์สี่องค์ไปแล้วท่านไม่เคยถามผมมันเป็นยังไงนี่ไม่เคยถาม ถ้ามีสองสองไม่ท่านกับเราขึ้นก่อนเลย ขึ้นเลยอ่ะ ปั๊บเลยเอากันเลย เพราะมันอาถรรพ์นี่ แต่ก่อนมันก็ไม่อาจแต่แล้วมันรู้แล้วมันอาถรรพ์ ทั้งภาคปฏิบัติทั้งความรู้ที่มันเป็นขึ้นมา อย่างที่เคยพูดเรื่องนั่งตลอดรุ่ง ท่านก็รู้ในสายผมมาตั้งแต่บัดนั้นแหละถ้าจะถ้าจะพูดเผินๆนะ เผินๆโดยสายหูสายตาเพราะแต่ก่อนผมไม่เคยมีอะไร ก็เรียบอยู่เหมือนพระเมื่อเนรทั้งหลาย มารยาทเราก็เก็บเรียบร้อยไม่มี ไม่มีลักษณะขึงขังตึงตัง แต่เวลาได้นั่งตลอดรุ่งที่มันเห็นความแปลกประหลาดกันทั้งวิธีการต่อสู้ทั้งความรู้ความเห็นที่เกิดขึ้นจากการต่อสู้แล้วโอ้โหมันอัศจรรย์ อืมขึ้นถึงท่านเลยก็กราบเรียนแล้วผึ่งเลยทีเดียวที่นี่ ท่านก็คงฟังโอ้ยนี่มันไม่ใช่เล่นเนี่ย ทีนี้ท่านก็ใส่มาเปี้ยงเลยแล้วมันถึงใจถึงใจ นั่น จากนั้นมามันก็เรื่อยอะไรที่นี่นะเพราะมันมีหลักของมันภายในใจเรา รู้นั้นรู้นี่คุณอยากกราบเรียนท่านอันไหนท่านไม่ถูกท่านก็ว่ามาว่ามาเมื่อมันยังเหตุผลยังไม่พอมันก็ต้องสู้ท่านคือค้านท่านพูดง่ายๆนะท่านก็ใส่มาปั๊บพอมาลงได้สัดส่วนลงปั๊บหมอปั๊บ หยุดทันทีนะ ทำให้มันเกิดที่เกิดขึ้นมาในใจทำไมจะไม่หารวะ อืม แม้แต่เด็กเขาไปเห็นไปได้ยินเรื่องอะไรๆมาด้วยหูด้วยตาของเขาเองเขายังอาจหารพูดนี่วะ เขาพูดได้อย่างเป็นตุเป็นตาจริงๆเด็กอืมพูดเรื่องนั้น ภาษาเป็นภาษาเดียวกันที่เด็กจะรู้เรื่องรู้ราว แต่เห็นก็ตาเด็กก็ตาคนเนี่ยมันก็เห็นชัดเจนเมื่อพูดได้เป็นตุเป็นตาไปค้านมันได้ไง อันนี้เหมือนกันทำของจริงเป็นอย่างนั้นเนี่ยเมื่อเวลารู้แล้วมันเป็นอย่างนั้น มันอาจหารเมื่อถึงขั้นไม่ทวไม่ถามถามทำไมเนี่ยมันก็อันเดียวกันอีกแหละ ถามท่านหาอะไร ความจริงมันอันเดียวกันเนี่ยเหมือนกัน แต่ถามท่านก็ถามเราที่เราสงสัยไม่ได้นี่เราไม่สงสัยเราแล้วจะถามท่านอะไร เนี่ยมันก็หมดเท่านั้น อันนี้เราก็เคยเห็นพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านพูดแล้วท่านยกมือขึ้นนี่นะ พูดกระสาทุกไม่ได้ประมาทพระพุทธเจ้าท่านว่านี่แม้พระองค์ประทับอยู่ข้างหน้าก็ไม่ถามท่านว่าอย่างนี้เลยท่านเด็กนะท่านนิสัยท่านเลยถามท่านทำไมท่านว่าอย่างนี้เลย เขาไม่ใช่บ้านี่นะธรรมะไม่ใช่บ้าธรรมะเป็นบ้า รู้ตามธรรมแล้วไม่เป็นบ้านอกจากรู้ แหวกแนวนั้นมันเป็นบ้าได้ท่านว่าเนี่ยท่านพูดท่านมีข้อแม้ของท่านมีข้อแยกของท่าน ถามท่านอะไร ท่านก็สอนให้ถึงความจริงเมื่อเมื่อมันถึงความจริงตามท่านว่าแล้วจะถามท่านอะไร ไม่มีใครถามใครแหละท่าน นี่มันก็เป็นเป็นอย่างนั้นอย่างที่ว่า ใครจะว่าบ้าก็บ้าเลยว่าไปเลยอยากว่าปากใครมีก็ว่าไปเลย ความจริงมันไม่อยู่กับปากนั้นนะ มันอยู่กับใจที่รู้ต่างหาก เพื่อ เท่านั้นนะวันนี้นะเหนื่อยละไปละ นานนั่งเลย